อย่าพยายามถูแบบในโฆษณาหรือแบบแรงๆแบบถูๆๆๆอะไรเงี้ยครับเหมือนผื่นง่ายหรือบางคนอ่ะถ้ามีสิวอักเสบอะไรเยอะผมว่ามันอาจจะทำให้แบบบานปลายได้ผมก็เลยใช้วิธีแบบลูบลูบลูบเอาแบบเน้นๆแบบลูบถี่ๆหน่อยลูบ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 ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกับอันแรกก่อนเนาะต่อจากคราวที่แล้วก็คือเริ่มจากล้างหน้าก่อนคือต้องบอกว่าล้างหน้าก่อนใช้โฟมล้างหน้ามันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ถ้าบางครั้งอ่ะคือปกติเราใช้ตัวนี้เหมือนกันถ้าแบบเหมือนอารมณ์หน้าอาจจะสกปรกมากๆหรือถ้าบางทีแบบต้องแต่งหน้าปกติไม่ได้แต่งเนาะถ้าแบบมีเหตุจำเป็นอีกก็อีกเรื่องนึงผมบอกไม่ได้หรอกว่ามันดียังไงนะครับอันนี้คือเหมือนกับมีคนแนะนำมาแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ถูกกับหน้าเรารู้สึกว่าโอเคก็เลยใช้นะครับแต่ต้องบอกว่าน้อยมากที่ใช้ตัวนี้แค่แบบบางถ้าจำเป็นจริงๆก็จะใช้แล้วก็ต่อมาคือผมต้องต้องบอกว่าหลักๆอ่ะแบรนด์ที่ผมใช้อ่ะเดี๋ยวพอไปพวกน้ำตกพวกครีมอ่ะมันก็จะคล้ายๆกันเนาะมันจะมี Eucerin La Mer แล้วก็ Dior ซึ่ง ผมอาจจะจัดเป็นในหนึ่งอาทิตย์เนาะจะวนใช้กันนะครับก็จะมีเหมือนกับปกติจะบอกว่าวัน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 จันทร์ถึงวันพฤหัสอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้แบบกลางคืนแล้วไอเนี้ยใช้กลางวัน นะครับ ไอเนี้ยมันก็จะแบบทำความสะอาดค่อนข้างดีนะครับเออจริงๆอ่ะของ Eucerin อ่ะชอบโฟมล้างหน้าเหมือนกันสองตัวเนี้ยดีแล้วก็พวกแบบ วันที่เราใช้ Dior เหมือนวันศุกร์วันเสาร์อย่างเงี้ยก็จะเป็น Dior ตัวนี้ นะครับไอเนี้ยใช้ทั้งกลางวันกลางคืนของ Dior นะครับ แล้วก็อันนี้ La Mer จริงๆโฟมล้างหน้าที่ชอบมากที่สุดถ้าให้เลือกแบบอันดับหนึ่งอะผมผมชอบ La Mer เนี่ยก็คือใช้วันอาทิตย์นะครับเมื่อก่อนอ่ะเคยใช้เหมือนเราสลับใช้กันมาเรื่อยๆแต่ว่า La Mer เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สิวเซียนส่วนตัวผมอะน้อยลงนะครับแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอันนี้แล้วแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มามาแนะนำนะครับลองดูอันนี้มันถูกจริตกับผมมากกว่าก็อันนี้ก็คือวนครบหนึ่งอาทิตย์และ La Mer เป็นของวันอาทิตย์ แต่ว่ามันจะมีสองตัวที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าสครับเนาะสครับของ La Mer อันนี้ก็จะเป็นแบบเหลืองๆนะครับอันนี้ของ Dior ก็จะเป็นเหมือนสีชมพูหน่อย ผมชอบสครับของ La Mer ผมรู้สึกว่าตอนขัดพอขัดเสร็จปุ๊บหน้ามันนิ่มๆใสๆแบบเด้งๆดีนะครับใช้สลับกันนะครับสองตัวนี้ก็มีเพิ่มเติมในส่วนของ เทคนิคนิดๆหน่อยๆการล้างหน้าของผมนะครับคือเวลาล้างอ่ะเออจริงๆผมว่าเรื่องนี้หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วคือ อย่าใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นพยายามใช้น้ำแบบอุณหภูมิห้องปกติในการอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าโดยเฉพาะล้างหน้าพยายามใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะครับแล้วเวลาเราใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ล้างหน้า อย่าพยายามถูแบบในโฆษณาหรือแบบแรงๆแบบถูๆๆๆอะไรเงี้ยครับผมแนะนำให้แบบลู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 บธรรมดาพอไอเนี้ยมันเป็นเทคนิคสำหรับผมเนาะเพราะว่าผมอ่าผิวผมอะค่อนข้างแบบเซนซิทีฟแล้วก็ เหมือนผื่นง่ายหรือบางคนอะถ้ามีสิวอักเสบอะไรเยอะผมว่ามันอาจจะทำให้แบบบานปลายได้ผมก็เลยใช้วิธีแบบลูบลูบลูบเอาแบบเน้นๆแบบลูบถี่ๆหน่อยลูบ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 อย่างเงี้ยครับแล้วตอนล้างก็ไม่ใช่แบบล้างแบบอย่างเงี้ยน้ำก็เหมือนกับลูบลูบลูบเหมือนกันหรือไม่ก็ปล่อยให้น้ำไหล แล้วสุดท้ายคือตอนเช็ดนะครับ เราอย่าเช็ดหน้า ถ้าเรามีเราพยายามใช้ผ้าเช็ดหน้าแยกกับผ้าเช็ดตัวเนาะ แล้วก็เวลาเช็ดอะอย่าไปเช็ด เราใช้วิธีซับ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 ประมาณนี้ครับ เพราะว่า ไอเนี้ยมันก็เป็นเทคนิคส่วนตัวสำหรับผมเนาะที่ผมคิดว่าเออถ้าใช้น้ำอุ่นมันก็แบบทำให้รูขุมขนกว้าง หรือว่าเวลาเช็ดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มันดูระคายเคืองเป็นผื่นแดงสิวอักเสบหรือยังไงก็แล้วแต่รวมถึงตอนเช็ดอะมันก็ทำให้เป็นเกี่ยวกับรูขุมขนด้วยอันนี้ผมอาจจะคิดเองหรือว่ายังไงแล้วก็มีไปฟังมาด้วย แต่ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ลองไปปรับใช้ดูครับอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้เป็นส่วนของเพิ่มเติมในวิธีของการล้างหน้านะครับอืม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็คือมันเกี่ยวกับการล้างหน้าทั้งหมดเนาะตั้งแต่แบบผมว่าเออผมล้างหน้ายังไงใช้โฟมอะไรยังไงบ้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเออ ไม่ได้มาขายของหรือไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบเออเอามาแชร์ให้ฟังว่าผมใช้อะไรยังไงบ้างถ้าเป็นประโยชน์ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้ครับหรือถ้าใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนู่นนี่แนะนำได้พูดคุยกันได้ครับยังไงใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ